ประวัติสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลหนึ่งทรงพลวิทยา เป็นโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองบ้านโป่ง สร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบเก้า ถนนบ้านปากแรด ตำบลบ้านโป่ง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สีประจำโรงเรียน สีเขียว และ สีเหลือง ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย เอกลักษณ์ของโรงเรียน เป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง วิสัยทัศน์ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งทรงพลวิทยา มุ่งจัดการศึกษา ให้เป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ นักเรียนใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีคุณธรรม มีคุณภาพชีวิต ปัจจุบันบริหารงานโดย ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวณัฐิกาจำปาแก้ว รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ฝ่ายบริหารงานทั่วไป นายณัฐวุฒิ มุ่งเสรี รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ฝ่ายบริหารงานบุคคล นางอุทุมพร เย็นสง นอกเหนือจากหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้ว โรงเรียนเทศบาลหนึ่งทรงพลวิทยา ยังได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โรงเรียนเทศบาลหนึ่งทรงพลวิทยา ได้ผ่านการประเมินเป็น ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งทรงพลวิทยา ยังมีความพร้อมในด้านของห้องเรียนปฐมวัย ที่มีความสะอาด มีมุ้งลวด เครื่องปรับอากาศ มีห้องน้ำในตัว มีกระดานอัจฉริยะ สื่อการสอนต่างๆ ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีห้องสมุดระดับปฐมวัย พร้อมทั้งเครื่องเล่นและสนามเด็กเล่นที่มีความปลอดภัย เป็นสัดส่วนไว้สำหรับเด็กอนุบาลโดยตรง ทั้งนี้ยังมีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องดนตรีไทย ดนตรีสากล โดยในปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า โรงเรียนมีนโยบายจะเปิดห้องเรียนพิเศษ หลักสูตรภาษาอังกฤษ อี เอ็ม เอส สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ โดยครูต่างชาติเจ้าของภาษา และสอนเสริมภาษาจีนในทุกระดับชั้นเรียน โดยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จึงต้องมีการปรับการเรียนการสอนในรูปแบบของการเรียนออนไลน์ On Hand On Air และ On Demand โดยผู้เรียนสามารถเรียนรู้ตามเนื้อหาต่างๆ ผ่านช่องทางไลน์กลุ่มห้องเรียน ซึ่งผู้เรียน ผู้สอน และผู้ปกครองสามารถติดต่อสื่อสาร ปรึกษา แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ได้แบบเดียวกับในชั้นเรียนทั่วไป โรงเรียนเทศบาลหนึ่งทรงพลวิทยา เปิดรับสมัครนักเรียนเข้าศึกษาแล้วตั้งแต่บัดนี้ โดยในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง รับนักเรียนอายุ สาม ปีเต็มบริบูรณ์ ในช่วงอายุเกิดก่อนวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษา เอกสารในการสมัครเข้าศึกษา หนึ่ง สำเนาสูติบัตรหรือใบเกิดจำนวนสองฉบับ สอง สำเนาทะเบียนบ้านนักเรียนจำนวนสองฉบับ สาม สำเนาบัตรประชาชน บิดา มารดา หรือผู้ปกครองอย่างละสองฉบับ สี่ สำเนาทะเบียนบ้าน บิดา มารดา อย่างละสองฉบับ เปิดรับสมัครทุกวันโดยไม่เว้นวันหยุดราชการ โทรศัพท์ติดต่อ ศูนย์ สาม สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง หรือช่องทางเพจ เฟซบุ๊ก เทศบาลหนึ่งทรงพลวิทยา ขอให้โรงเรียนของเราเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ดูแลบุตรหลานของท่านนะคะ